อ่าสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆเจ้าพระเครื่องทุกคนนะคะอ่าวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่ๆพบกันยามเย็นเช่นเคยเนาะพี่เนาะสี่ร้อยบาทนะคะพี่ขาสามองค์ หนึ่งพัน นะพี่นะสนใจนะคะพี่ขาสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะพี่ขาสนใจติดต่อกันเข้ามานะพี่นะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะหนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการนะพี่นะติดต่อกันเข้ามาสอบถามขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะอ่ะพี่ๆที่สะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่เดี๋ยวบ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะ วันนี้ก็มีพระพี่รับชมกันหนึ่งชุดนะพี่นะสี่ร้อยบาทยามเย็นของเราเช่นเคยค่ะพี่หมายเลขที่หนึ่งเป็นพระเทิดนกนะคะพี่ขาพระเทิดขนนกนะพี่นะอันนี้เป็นข้อมูลจากเจ้าของนะคะพี่ขาเป็นเนื้อนวะค่ะพี่พร้อมกันเลี่ยมนะคะพี่ เขาบอกว่าสระบุรีนะคะพี่ขาจังหวัดสระบุรีนะพี่นะ แม่บ้านก็สอบถามเขามานะคะพี่ขาผิดถูกประการใดกราบขอโทษขออภัยค่ะพี่ พระเทิดนะคะพี่ขาพระเทิดขนนกนะพี่นะเนื้อนวะค่ะ แบ่งปันอยู่สี่ร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าสามองค์ หนึ่งพัน ค่ะอ่ะนี่เป็นหมายเลขที่หนึ่งเนาะพี่น้องหมายเลขที่สองเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อเงินหลังยันนะคะพี่ นี่ค่ะด้านหลังมีลายยันนะคะพี่ขาเก่าสวยเลยค่ะพี่ เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาเก่าๆนะพี่นะ อ่ะ นี่นะคะพี่ขาเนื้อหาด้านหลังเก่าสวยพี่เลี่ยมนี่ลานเก่าแตกหมดแล้วนะคะพี่ขาร่องรอยการเลี่ยมเลี่ยมมีร่องรอยการลานนะพี่นะยังไม่ถึงขั้นแตกค่ะพี่ยังแค่ลานอยู่นะพี่นะสี่ร้อยบาทนะคะพี่ขาหมายเลขที่สามเป็นเหรียญหลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งค่ะพี่เก่าสวยนะคะพี่ขาเป็นเหรียญปีสองพันห้าร้อยสิบสองค่ะพี่หลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งนะคะพี่นะ นี่ค่ะพี่เนื้อหาแบบนี้นะคะพี่ขาเก่าๆแบบนี้เลยพี่ เก่าสวยนะคะพี่ขา เหรียญหลวงพ่อหน่ายนะพี่นะวัดบ้านแจ้งค่ะ ปีสองพันห้าร้อยสิบสองค่ะพี่ แบ่งปันอยู่สี่ร้อยบาทนะคะพี่ขาสามองค์ หนึ่งพัน ค่ะหมายเลขที่สี่นะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเหมือนค่ะพี่ขาพ่อเหมือนวัดกลางเหนือนะพี่นะ สองสี่เจ็ดห้านะคะพี่นี่ค่ะมีชื่อหลวงพ่อเหมือนด้านบนนะพี่นะ สองสี่เจ็ดห้าสภาพเก่าสวยเก่าตามสภาพเนาะพี่เนาะตามกาลเวลาค่ะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อเหมือนค่ะพี่ ด้านหลังนะคะพี่ขามีลายยันนะพี่นะ เป็นเหรียญเก่าสภาพใช้นะคะพี่ขาหลวงพ่อเหมือนหมายเลขที่สี่แบ่งปันอยู่สี่ร้อยบาทนะพี่นะอ่ะสามองค์ หนึ่งพัน นะคะพี่ขาหมายเลขที่ห้าค่ะ หมายเลขห้าเป็นเหรียญหล่อนะคะพี่ขาหลวงพ่อปั้นนะพี่นะวัดหาดทนงค่ะพี่ เก่าสวยแบบนี้นะคะพี่ขาเก่าๆแบบนี้แบ่งปันอยู่สี่ร้อยบาทค่ะพี่ขา สนใจนะพี่นะต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อปั้นนะคะพี่ขาวัดหาดทนงค่ะพี่ อ่าสี่ร้อยบาทนะพี่นะอ่ะหมายเลขที่หกเป็นนางกวักหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะคะพี่ขาเก่าสวยค่ะพี่กวักเงินกวักทองเรียกทรัพย์นะคะพี่ขาหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะพี่นะหมายเลขห้าค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่นั่นเหรียญเอ่อรูปนางกวักนะคะพี่ขา นางกวักหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาค่ะพี่ แบ่งปันเลยจ้ะที่สี่ร้อยบาทนะพี่นะอ่ะหมายเลขที่เจ็ดค่ะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาอ่าเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาหมายเลขที่เจ็ดพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่ขาเป็นเหรียญทรงกลมนะพี่นะ อ่ะเก่าสวยค่ะพี่แบ่งปันเลยจ้ะที่สี่ร้อยบาทนะคะพี่ขาอ่ะพลิกไปทันหันไวกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่พี่ยังไงรบกวนโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาเนาะพี่เนาะขอรูปถ่ายนะคะพี่ขาอ่ะหมายเลขที่แปดเป็นเหรียญหล่อนะคะพี่ขาเหรียญหล่อหลวงเอ่อ เดี๋ยวนะพี่หมายเลขที่แปดเป็นเหรียญหล่อพระพุทธนะคะพี่ขา หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะคะพี่นะ เหรียญหล่อพระพุทธหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาค่ะพี่เก่าสวยแบบนี้เลยจ้ะ นี่นะคะขอเน้นย้ำจ้ะพี่จ๋าหนึ่งองค์สององค์ไปบ้านส่งทุกรายการนะคะพี่ขาถูกใจหนึ่งองค์สององค์นะคะพี่นะติดต่อกันเข้ามาค่ะพี่เดี๋ยวไปบ้านจัดส่งพัสดุให้นะคะโทรมาทักมาได้เลยค่ะหมายเลขที่แปด สี่ร้อยบาทค่ะหมายเลขที่เก้านะคะพี่เป็นเอ่อชินราชนะคะพี่ขาหลวงปู่เผือกนะคะพี่นะรายละเอียดเก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่นี่ค่ะ เนื้อหาชินราชนะคะพี่ขาเก่าสวยหลวงปู่เผือกนะคะพี่นะ นี่นะคะพี่เก่าๆเลยค่ะ ด้านหลังนะคะพี่นี่ค่ะ ชินราชปู่เผือกนะคะพี่ขาเนื้อหาเก่าสวยค่ะพี่ อ่ะใต้ฐานนะคะพี่อุดกิ่งค่ะพี่จ๋า กิ่งดังนะพี่นะ ดังค่ะพี่พลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยนะคะยังไงดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ติดต่อไปบ้านกันเข้ามาค่ะนี่เป็นหมายเลขที่สิบนะคะพี่เป็นพระปิดตาคุกลักนะคะพี่ขา นี่ค่ะคุกลักเก่าๆนะคะพี่ขาปิดตาคุกลักค่ะพี่ เก่าสวยแบบนี้นะคะ มีคราบเป็นใยมาแบบนี้อยู่แบบนี้เลยนะพี่นะแบบนี้เลยค่ะพี่ขา แบ่งปันเลยนะพี่นะที่สี่ร้อยบาทค่ะ หลังนูนนะคะพี่นะ นี่ค่ะ อ่าแบ่งปันอยู่สี่ร้อยบาทนะพี่นะสามองค์หนึ่งพันไปเลยจ้ะ หมายเลขสิบเอ็ดค่ะพี่เป็นพระเนื้อว่านเก่านะคะพี่ขาเก่าสวยเลยนะพี่นะแม่บ้านก็สอบถามเขามาเขาบอกเป็นเนื้อว่านนะคะพี่ขาผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่ นี่ค่ะเป็นเนื้อว่านนะคะพี่ขาเก่าสวยเลยนะพี่นะ อ่าแบบนี้นะคะพี่ขาแบ่งปันเลยนะพี่นะแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทค่ะพี่ขาสามองค์หนึ่งพันค่ะสิบสองนะพี่สิบสองเป็นเขี้ยวนะคะพี่ขาเขี้ยวแกะมีจานค่ะพี่ อันนี้ก็เขาบอกว่าเขี้ยวนะคะพี่ขา เขี้ยวแกะนะพี่นะมีร่องรอยกันจานเก่าสวยค่ะพี่ นี่นะคะ เก่าๆแบบนี้นะพี่นะแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทค่ะพี่มีจานรอบตัวนะคะพี่ขาสี่ร้อยบาทนะพี่นะอ่ะ หมายเลขสิบสามค่ะพี่เป็นพระผงสุพรรณนะคะพี่ขาผงสุพรรณเนื้อหาเก่าสวยนะพี่นะ นี่ค่ะ นี่นะคะพี่จ๋าเนื้อหาหลังนะพี่นะนี่ค่ะ พระผงสุพรรณนะคะพี่ขาเก่าสวยนะพี่นะแบ่งปันอยู่สี่ร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าถูกอกถูกใจนะพี่นะต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะอ่ะหมายเลขสิบสี่นะคะพี่พี่สิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่เป็นเหรียญเก่าๆสภาพใช้เนาะพี่เนาะ นี่นะคะหลวงพ่อกลั่นค่ะพี่ขา แบ่งปันนะคะพี่พี่ พ่อกลั่นเก่าสวยค่ะ สี่ร้อยบาทนะพี่นะเนื้อหาประมาณนี้หน้าหลังนะคะพี่ถูกอกถูกใจนะคะต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ หมายเลขสิบห้าค่ะพี่ขา สิบห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อมาวัดหาดสูงนะคะพี่เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะพี่ขาเก่าสวยนะพี่นะ นี่ค่ะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะพี่ หลวงพ่อมาวัดหาดสูงค่ะพี่ขาเนื้อหาเก่าๆแบบนี้นะพี่นะแบ่งปันกันเลยค่ะพี่จ๋าที่สี่ร้อยบาทเนาะพี่เนาะเลิกจากงานไร่งานนางานสวนนะคะพี่ขานั่งรับชมแม่บ้านเพลินๆนะคะพี่ถูกอกถูกใจพี่ๆท่านใดนะคะต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ หมายเลขที่สิบห้านะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อมานะคะพี่วัดหาดสูงแบ่งปันสี่ร้อยบาทค่ะหมายเลขสิบหกเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขาพ่อเดิมสองสี่เจ็ดศูนย์พร้อมการเลี่ยมนะพี่นะ อ่ะ นี่ค่ะพี่ในใบหน้าใบตานะคะพี่ขามีคราบความเก่านะพี่นะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่ขา นี่ค่ะเก่าสวยนะคะพี่ไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยนะคะยังไงรบกวนพี่ๆนะโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า นะคะ ขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะพี่นะดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ติดต่อกันมานะพี่นะหมายเลขสิบเจ็ดเป็นนางพญานะคะพี่ขานางพญาเนื้อหาเก่าๆนะพี่นะเหมือนมีร่องรอยการบิ่นตรงนี้กับตรงนี้นะคะพี่ขาอ่ะเก่าสวยค่ะพี่มีเม็ดมวลสารนะคะองค์นี้แม่บ้านเห็นแล้วค่ะพี่ นี่ค่ะ มีเม็ดมวลสารโผล่ขึ้นมาโชว์นะคะพี่ขาเก่าๆเลยค่ะ นี่นะคะ ด้านหลังค่ะพี่นี่ค่ะแบ่งปันนะพี่นะหน้าหลังเม็ดมวลสารมาเพียบเลยค่ะพี่แบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะคะพี่ค่ะสามองค์ หนึ่งพัน ค่ะสนใจนะพี่นะติดต่อกันเข้ามาค่ะ หมายเลขสิบแปดเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะพี่เหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะพี่ขา นี่นะพี่นะแบ่งปันเลยนะพี่นะที่สี่ร้อยบาทค่ะ สามองค์ หนึ่งพัน นะคะพี่ติดต่อกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขาขอเน้นย้ำนะพี่นะหนึ่งองค์สององค์ไปบ้านส่งให้ทุกรายการนะพี่นะ นี่นะคะ อ่านี่ค่ะพี่ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะพี่นะ นี่นะคะสี่ร้อยบาทค่ะพี่ขาสามองค์หนึ่งพันค่ะพี่อ่ะหมายเลขสิบเก้าค่ะพี่ขาสิบเก้าเป็นเอ่อรูปหล่อนาคปกนะคะพี่ขารูปหล่อพระนาคปกนะคะพี่ อ่ะพี่ชมรายละเอียดนะคะพี่ขา นี่นะคะพี่ขาเก่าสวยแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่ รูปหล่อพระนาคปกนะคะพี่ขา ใต้ฐานนะคะพี่ขาสี่ร้อยบาทนะพี่นะเก่าๆแบบนี้แบ่งปันอยู่สี่ร้อยบาทค่ะพี่ขาสามองค์หนึ่งพันนะพี่นะอ่ะ หมายเลขยี่สิบค่ะพี่นี่เลยค่ะยี่สิบเป็นเหรียญหลวงพ่อจีดนะคะพี่ขาพ่อจีดวัดถ้ำเขาพลูจังหวัดชุมพรนะคะพี่นะ เป็นเหรียญสภาพใช้นะคะพี่ขาเก่าสวยค่ะพี่ หลวงพ่อจีดนะคะพี่ขาวัดถ้ำเขาพลูค่ะ เก่าสวยนะพี่น่าเป็นเหรียญเก่าๆสภาพใช้ค่ะพี่ อ่ะสี่ร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าสามองค์หนึ่งพันค่ะยี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขาด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะพี่นะปู่ทวดหลังพระอาจารย์ทิมเนื้ออันปาก้านะคะพี่ขา นี่นะพี่นะเป็นเหรียญเก่าๆค่ะพี่ รายละเอียดประมาณนี้นะคะพี่ขา พลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่ๆยังไงก็รบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาเนาะพี่เนาะศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าค่ะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบค่ะแล้วก็ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาได้จ้ะ นี่ค่ะเหรียญหลวงปู่ทวดหลังพระอาจารย์ทิมนะคะพี่ขาเนื้ออันปาก้านะพี่นะสี่ร้อยบาทค่ะ ยี่สิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะคะพี่ขาพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะพี่นะเป็นเหรียญเก่านะคะพี่ขาสภาพใช้ค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อจงนะคะพี่ขา พ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะพี่ ด้านหลังมีลายยันแบบนี้นะคะพี่ขา อ่ะแบ่งปันเลยจ้ะที่สี่ร้อยบาทนะพี่นะหมายเลขยี่สิบสามค่ะพี่ยี่สิบสามเป็นเหรียญนะคะพี่ขา หลวงพ่อเขียนนะพี่นะ เอ่อหลวงพ่อเขียนสำนักขุนเนนนะคะพี่ขา นี่นะพี่นะเป็นเหรียญเอ่อเก่าๆนะคะพี่ขาผ่านการใช้งานมาเนาะพี่เนาะ เหรียญหลวงพ่อเขียนนะคะพี่ นี่นะคะพ่อเขียนสำนักขุนเนนนะคะพี่ขา นี่ค่ะแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าสามองค์ หนึ่งพัน ค่ะขอเน้นย้ำนะพี่นะหนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการนะคะพี่ขา ยี่สิบสี่นะคะพี่เป็นเอ่อพระชัยนะคะพี่ขาวัดหนังอุดเอ่อก้นอุดนะพี่นะ พระชัยวัดหนังนะคะพี่ขา เก่าๆแบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะก้นอุดแบบนี้นะคะพี่ขาแบ่งปันเลยนะพี่นะพระชัยวัดหนังค่ะพี่ขาแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพัน นะคะพี่หมายเลขยี่สิบห้าเป็นเหรียญนะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อวัดดอนตันปีหนึ่งแปดนะคะพี่นะนี่ค่ะ มีพศบอกสองพันห้าร้อยสิบแปดนะคะพี่ขาหลวงพ่อวัดดอนตันนะคะพี่ เก่าสวยแบบนี้นะคะพี่ขา นี่นะคะ สองพันห้าร้อยสิบแปดนะคะพี่ขา เหรียญหลวงพ่อวัดดอนตันนะพี่นะ อ่าสี่ร้อยบาทค่ะพี่พี่สามองค์หนึ่งพันนะพี่นะถูกอกถูกใจนะจ้าต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ ยี่สิบหกนะคะพี่ขาเป็นหลวงปู่ทวดนะพี่นะปู่ทวดวัดพระโคะนะคะพี่ขาเป็นเนื้อว่านนะพี่นะ นี่นะคะปู่ทวดพระโคะนะคะพี่ขาเป็นเอ่อเนื้อว่านนะคะพี่ ด้านหลังนะคะพี่ขานี่ค่ะ มีสถูปนะพี่นะ มีรอยพระพุทธบาทนะคะพี่ขา เก่าสวยนะพี่นะแบ่งปันอยู่สี่ร้อยบาทนะพี่จ๋าอ่ะหมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะ เหรียญหลวงพ่อคำมีนะคะพี่ขา เอ่อวัดถ้ำคูหาสวรรค์นะพี่นะ หลวงพ่อคำมีนะคะพี่วัดถ้ำคูหาสวรรค์นะคะพี่ขา นี่นะพี่นะรายละเอียดเนื้อหาใบหน้าใบตานะคะพี่นะ หลวงปู่คำมีแบบนี้นะพี่นะ นี่ค่ะ อ่านี่นะคะพี่ขา แบ่งปันอยู่สี่ร้อยบาทนะคะพี่นะอ่ะหมายเลขยี่สิบแปดเป็นสมเด็จเก่านะคะพี่ขาพร้อมกันเลี่ยมค่ะพี่ โอ้องค์นี้แม่บ้านไม่ได้แกะนะคะพี่ขาไม่ได้แกะให้ดูเนื้อนะพี่นะ รายละเอียดได้ประมาณนี้เลยนะคะพี่ขา นี่ค่ะ นี่เป็นสมเด็จเก่าหมายเลขยี่สิบแปดนะพี่นะ พร้อมการเลี่ยมค่ะพี่เก่าสวยแบบนี้นะคะพี่ขาแบ่งปันอยู่สี่ร้อยบาทนะพี่จ๋าสามองค์หนึ่งพันนะพี่นะขอเน้นย้ำหนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการนะคะพี่นะนี่เป็นสมเด็จเก่ายี่สิบแปดค่ะยี่สิบเก้าเป็นสมเด็จหลังตรายางนะคะพี่ขานี่เลยพี่เก่าๆเลยนะพี่นะ นี่ค่ะเนื้อหาเก่าสวยนะคะพี่นะ สมเด็จหลังตรายางนะคะพี่ นี่นะคะ ด้านหลังเป็นการปั๊มตายางแบบนี้นะพี่นะปั๊มตายางเก่าสวยค่ะสี่ร้อยบาทนะคะพี่นะอ่ะหมายเลขยี่สิบเอ่อสามสิบค่ะพี่สามสิบเป็นสมเด็จวัดเกตนะคะพี่ขาเก่าสวยเลยนะพี่นะองค์นี้ค่ะ นี่นะคะพี่ เก่าแบบนี้นะคะพี่ขาแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทค่ะพี่ สามองค์หนึ่งพันนะคะถูกอกถูกใจนะพี่นะต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ ขอเน้นย้ำค่ะพี่ แม่บ้านนะคะพูดง่ายคุยง่ายต่อรองได้จ้ะ นี่นะคะอืมสี่ร้อยบาทค่ะพี่จ๋าเก่าสวยไปเลยค่ะอ่ะหมายเลขสามสิบเอ็ดนะพี่นะเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะคะพี่ขาด้านหลังเป็นตราแผ่นดินนะพี่นะองค์นี้เก่าสวยค่ะ สมเด็จเก่านะคะพี่ขา มีร่องรอยการปิดทองค่ะพี่ อ่า นี่นะคะด้านหลังเป็นตราแผ่นดินแบบนี้นะคะพี่ขา เก่าๆนะพี่นะนี่ค่ะมีร่องรอยการเหมือนลงรักปิดทองนะคะพี่นะ แบ่งปันอยู่สี่ร้อยบาทนะคะพี่ขาหมายเลขสามสิบเอ็ดค่ะอ่ะสามสิบสองนะคะพี่นะเป็นเหรียญปิดตาหลวงปู่สุขนะคะพี่ขาเหรียญปิดตาหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะคะพี่ นี่ค่ะเป็นเหรียญเก่าๆพร้อมการเลี่ยมเก่าสภาพนี้ผ่านการใช้งานนะพี่นะ นี่นะคะเก่าสวยเลยค่ะพี่ ไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยนะคะยังไงโทรหรือทักไลน์มานะพี่นะดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ติดต่อแม่บ้านกันมาค่ะแบ่งปันอยู่สี่ร้อยบาทนะคะพี่ขาหมายเลขสามสิบสามเป็นพระคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะพี่นะ พระคำข้าวนะคะพี่ขาหลวงปู่ฤาษีลิงดำค่ะพี่ นี่นะคะเก่าสวยนะพี่นะ อ่ะด้านข้างค่ะพี่ อ่าแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะคะพี่ขาพระคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะพี่นะหมายเลขสามสิบสามค่ะสามสิบสี่ค่ะพี่เป็นเหรียญเก่าสองสี่แปดสามนะคะพี่ขาอ่ะห่วงเชื่อมนะพี่นะ สภาพแบบผ่านการใช้งานนะคะพี่ขาเป็นเหรียญห่วงเชื่อมเก่าๆค่ะพี่ สองสี่แปดสามนะคะพี่ขาพี่ชมรายละเอียดความเก่านะพี่นะ นี่นะคะ เหรียญเก่าห่วงเชื่อมนะคะพี่ขา สองสี่แปดสามค่ะพี่ แบ่งปันนะพี่นะแบ่งปันอยู่สี่ร้อยบาทค่ะสามองค์ หนึ่งพัน นะคะหมายเลขสามสิบห้าค่ะเป็นพระชัยสี่มุมเมืองพระอาจารย์นำนะคะพี่ขาพระชัยสี่มุมเมืองนะคะพี่เก่าๆนะคะพี่ขาองค์เล็กเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะ พระชัยพระอาจารย์นำนะคะพี่ขา นี่นะคะใต้ฐานมีเหมือนเป็นเออเขาเรียกอะไรพี่ยันไหม อ่าเป็นยันแบบนี้นะคะพี่ขาพระชัยพระอาจารย์นำนะคะพี่ขาพระชัยสี่มุมเมืองนะพี่นะแบ่งปันอยู่สี่ร้อยบาทนะคะพี่ขาสามสิบหกเป็นสมเด็จนะคะพี่ขานี่ค่ะพี่อ่ามาพร้อมกล่องนะคะพี่ขาหลวงพ่อยิดนะพี่นะวัดหนองจอกค่ะพี่อ่านี่นะพี่นะมาเป็นกล่องแบบนี้นะคะพี่ขามีฝังตะกรุดเงินตะกรุดทองนะพี่นะ นี่นะพี่นะสมเด็จหลวงพ่อยิดนะคะพี่ แกะกล่องเลยค่ะพี่ขา นี่ค่ะพี่สภาพกล่องเลยนะพี่นะ หลวงพ่อยิดพร้อมกล่องนะคะพี่ขามีฝังตะกรุดทองนะพี่นะแล้วก็ตะกรุดเงินนะคะพี่ขา นี่นะคะพี่สมเด็จหลวงพ่อยิดค่ะ เก่าสวยเลยนะคะพี่ขาสภาพกล่องเลยนะพี่นะเนี่ยแม่บ้านแกะกล่องออกมายังแบบ จะบอกว่าไงอะพี่มีมีแบบว่าเป็นเศษไอเนี่ยนะคะพี่ขาเศษองค์สมเด็จนะนะพี่นะ ติดมือออกมานะคะพี่ขา นี่ค่ะพี่หลวงพ่อยิดนะคะพี่ขา สภาพกล่องจริงๆค่ะพี่ขาสวยๆเลยพี่ มีฝังตะกรุดเงินตะกรุดทองนะคะพี่นะอ่ะวันนี้ก็ฝากพี่ที่เข้ามารับชมกันแล้วนะคะพี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะแม่บ้านขอกราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้าทุกรายการตอบรับนะคะพี่ขาทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้แม่บ้านนะคะพี่นะ กราบขอบพระคุณพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะสำหรับช่องทางในการติดต่อนะคะพี่ขาศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะ พี่ๆที่สะดวกเป็นปลายทางนะคะโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้ะเดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันนะคะอ่าอ่าแล้วก็ ขอเน้นย้ำนะคะพี่ขาหนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการเนาะพี่เนาะสี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพัน สำหรับวันนี้นะคะรบกวนพี่ๆดูให้ใช่ดูให้ชอบคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดจ้ะ วันนี้ถ้าแม่บ้านพูดผิดทำอะไรไม่ถูกต้องหรือรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะพี่ขากราบขอโทษขออภัยค่ะขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็นสี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพัน วันที่สิบมกราไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า